ท่านผู้ชมครับ วันนี้กองถ่ายทำมรดกใหม่ของผมกำลังออกมาปฏิบัติงานพิเศษ นั่นคือการบันทึกภาพชิ้นสำคัญที่ต่อไป จะกลายเป็นประวัติศาสตร์ ผมและทีมงาน ออกมาตั้งแต่เช้าตรู่ ที่นี่คือซอยจรัญสนิทวงศ์สิบสามหลังโรงเรียนพนิชยการธนบุรี เราเดินผ่านสะพานไม้ที่ทอดผ่านลำน้ำครำรอบข้างคือบ้านไม้แออัดเพื่อเดินทางมาพบกับบุคคลสำคัญท่านหนึ่ง นั่นยังไงล่ะครับ ออกมาพอดี คุณป้าตาบอดสนิททั้งสองข้างที่มีคนจูงออกมานั่นไงครับบุคคลสำคัญของเรา คุณป้าคนนี้เป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง แต่บางสิ่งบางอย่างในตัวของคุณป้า ไม่ธรรมดาและหาได้ยากยิ่งในเวลานี้ วันนี้เราจะมาบันทึกภาพชีวิตจริงๆของคุณป้าไว้โดยตกลงกับคนรอบข้างไม่บอกให้คุณป้ารู้ คุณป้ากำลังเดินทางไปวัดปากน้ำภาษีเจริญเราเองก็จะตามไปที่นั่น
ตอนนี้เหรอ
ซอยเนี้ยค่ะ
ตอนนี้แน่นะ
ซอยเนี้ยค่ะ จะมีกันอยู่สามคนแกนั่งกับเพื่อนขอทานตาบอด
เดี๋ยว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 ไปเอางี้ดีกว่าแล้วเดี๋ยวบวยเดี๋ยวผมเป็นคนถ่ายเองนะเดี๋ยวผมเป็นคนถ่ายเองแล้วเดี๋ยวบวยทำเป็นว่าไป ให้เงินเขาแล้วดูที่ว่าเขาจะร้องเพลงให้ป่ะ นะ นั่นนั่นก่อนพร้อมยัง
อ๋อค่ะ
บวยเข้าใจป่ะ
ใช่ค่ะ เดินเข้าไปหาเขา
นะ อ่าแล้วผมก็จะถ่ายตามบวยไปนะ
ครับ คุณป้าอยู่ในซอยนี้นะครับเป็นซอยระหว่างตลาดพลูถึงวัดปากน้ำ และคุณป้านั่งอยู่ตรงนี้ไงล่ะครับ ไม่ต้องแปลกใจหรอกนะครับ คุณป้ามาขอทานจริงๆอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละครับ และสิ่งพิเศษที่ผมว่าก็คือคุณป้าเป็นวณิพกที่ร้องเพลงขอทานเลี้ยงชีวิต เป็นคนสุดท้ายที่เหลืออยู่ในประเทศไทยแล้วและเมื่อสิ้นคุณป้าไปเมื่อไหร่ศิลปะเพลงพื้นบ้านเพลงขอทานที่สืบทอดกันมานมนานนับร้อยปีนะครับก็จะปิดฉากลงไปพร้อมกับคุณป้า และคุณป้าก็คือคุณป้าสำอางเลิศถวิล วณิพกคนสุดท้าย ผมเตรียมกับคนของผมให้เอาเงินไปให้ เพื่อที่คุณป้าจะได้ร้องเพลงให้เราบันทึกภาพที่เป็นธรรมชาติจริงๆแต่สิ่งที่เราได้กลับเป็นเพียงแค่คำขอบคุณและคำอวยพรเท่านั้น คุณป้าไม่ได้ร้องเพลงขอทานไม่ว่ากี่ครั้งกี่ครั้งใครจะให้เงินคุณป้าก็ไม่ร้องจนตกเย็นคุณป้าก็ยังไม่ร้องเอ๊ะมันยังไงกันผมเองก็ออกจะงงๆอยู่นะครับ ในที่สุดผมก็ตัดสินใจไปหาคุณอเนกนาวิกมูลผู้เชี่ยวชาญเรื่องเพลงพื้นบ้านคนที่แนะนำให้ผมมาถ่ายทำเรื่องนี้แหละครับ โอ้โห นี่ตอนนี้ตอนนั้นที่แกอัดนี่อายุเท่าไหร่นะฮะ
เราอัดกันเมื่อปี สามสิบ หรือ สามสิบเอ็ด เนี่ยนะครับ
ก็เจ็ดสิบ
ก็คง
จนเจ็ดสิบแล้วสิ
ยังฮะยังฮะ
ตอนนั้น
หกสิบสามฮะ
หกสิบสามโอ้โหเสียงก็ยังมันอยู่เลยนะฮะเนี่ย
ครับ ครับ
คุณอเนกตอนนี้แกไม่ยอมร้องอีกแล้วอ่ะ ทำไงดีอ่ะเนี่ยทำไงปัญหามันเพราะอะไร
ผมคิดว่าคงเป็นเพราะว่า แก เขินหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ คือปกติเนี่ยถ้า ไม่ได้มาคุยกันให้เป็น เอ่อ สนุกสนุกบนเวทีเนี่ย แกก็คงไม่อยากจะร้องเท่าไหร่ อย่างไปนั่งที่วัดปากน้ำ แกก็บอกผมทุกครั้งว่าไม่ได้ไปร้อง
อืม
นั่นเป็นเพราะว่ากลัวว่าคนข้างเคียงเนี่ยที่ขอด้วยกันเนี่ยเขาจะรำคาญ
อืม
และแกตาบอดเนี่ยแกไม่รู้ว่าถ้าเขาเกิด
อืม
ไม่ชอบหน้าแกแล้วเนี่ย มันจะหากินลำบากหรือเปล่า
อืม
อ่า แล้วก็ ไอ้ครั้นจะไปร้องไปอะไรเนี่ยอีกอย่างนึงก็คือกลัวตำรวจ กรมประชาสงเคราะห์เขาจะคว้าตัวไปอีก
อืม อืม
เพราะว่ามันก็เป็นจุดเด่นนะ
เป็นซะงั้นไป
นี่ก็ <laughs> คือเคยโดนมาสองครั้งแล้วนะ
อ่า
ก็เลยกลัว พยายามที่จะหลบ
ครับแทนที่ผมจะได้เห็นและได้ยินวณิพกที่ขายเพลงเพื่อแลกเงินจริงๆ
เกลียดมันไม่ได้เดี๋ยวไม่ร้องไม่ไม่ปนกันร้องไม่ถูกก็ขายหน้าเขาตาย
อยู่ตามข้างทางที่คนสัญจรไปมา แต่ผมกลับได้เห็นเพียงเทปของศูนย์สังคีตที่บันทึกเพลงขอทานของป้าสำอางบนเวทีการแสดงท่ามกลางคนที่มานั่งดู
เออ
คุณอเนก
โอ้จะไปได้ฉันไม่ได้เนื้อเด้
รู้จักกับป้า เพราะอาจารย์อภัยนาคคงพบเธอกำลังร้องเพลงขอทานผ่านมาที่บ้าน
ฉันก็โดนไปงั้นนะโดนไปโดนมาจะไปเข้ากับป้าสำอางไม่ได้เนื้อไปกันใหญ่เสียงั้นเอาก่อนเอาผู้หญิงผู้ชายเลย
จึงแนะนำไปที่ศูนย์สังคีตจนมีการบันทึกไว้เป็นหลักฐานหลายต่อหลายครั้ง ยังไงก็ตาม
เอาได้เป็นสองคน
มันก็เป็นบุญตาและก็บุญหูของผมอยู่ดีเพราะผมต้องยอมรับว่าเสียงของป้าสำอางนี่แม่ช่างใสแล้วก็เต็มไปด้วยลูกเล่นลูกคอ โดยเฉพาะฝีมือการตีโทนที่คุณอเนกเองก็ยอมรับว่าเยี่ยมที่สุดเพราะเสียงเต็มไปด้วยพลัง ท่านผู้ชมคงรู้สึกเหมือนผมนะครับเพลงขอทานเนี่ยสนุกไม่เบานะครับเพราะมีทำนองที่รวดเร็ว แล้วก็เนื้อเรื่องที่สนุกสนานไม่แปลกเลยนะครับที่เพลงเหล่านี้จะเลี้ยงชีวิตวณิพกแต่ละคนได้จนตลอดชีวิต
แล้วลูกจะเดิน เอ้ยเดินออกมา ถึงชาววลานั้นก็แลกไป แลเห็นงามทรัพย์น้องยังไห บสนิทโทเอ๋ยพี่นี้ยังคิดอยู่ด้วยความอะไรโอ้แม่นุชฉันน้องเอ๋ยของพี่ โอ้แม่แม่ลีเจ้ามาหลับไหล แล้วจึงกลับหน้าเข้ามาหา น้องสองก่อนประคองเอ้ยคุณแนบกายให้แม่อยู่เถิดนา พี่จะลาไปก่อนพี่นี้ต้องจรเอ้ยทลาย
เพลงขอทานก็ เป็นหนึ่งใน สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด ทำนองของเพลงพื้นบ้านภาคกลาง
ครับ
คือมันมีมากมายหลายทำนองนะ กลอน ก็มี ไม่กี่แบบ อาจจะยืมกันได้ เช่นเอากลอนเพลงฉ่อยไปร้องในเพลงอีแซว หรือว่าเอากลอนเพลงเรือมาร้องในเพลงเต้นกำอะไรเนี่ยนะเพลงขอทานมีลักษณะกลอนคล้ายกับ
อืม
เพลงเรือ ไปลงวรรคท้ายสามวรรคต้องฟัง เวลาเขาจะรับลูกคู่นะ
อ๋อถ้างั้นถ้างั้น
แต่มันเป็นเนื้อของมันอยู่โดยตรง
อ๋อความแตกต่างอีกอันที่ชัดเจนมากก็คือเรื่องของเนื้อถ้อยกับท่วงความ
อ่าอ่า หนึ่งจังหวะกระชั้นนะครับ ชั้นเดียว
อืม
สองก็คือว่ามีท่วงทำนองของเพลงขอทานเอง ไม่ได้เหมือนกับเพลงทำนองอื่น นะ
อืม
สามก็นิยมร้องเรื่องจักรจักรวงวง เอาขุนช้างขุนแผน เอาพระรถเมรี เอา
อืม
เรื่อง แบบทำนองนั้นมาร้อง
อืมอืม
ไม่ได้เป็นกลอนด้นเหมือนกับเพลงอื่น
อืม คุณอเนกได้ค้นคว้าจนกระทั่งไปพบภาพถ่ายของวณิพกในสมัยรัชกาลที่ห้าซึ่งเป็นการถ่ายในห้องถ่ายรูปและพบหลักฐานเก่าแก่ที่สุดที่กล่าวถึงเพลงขอทานคือหนังสือวชิรญาณวิเศษพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ในสมัยรัชกาลที่ห้าที่กล่าวสั้นๆถึงเพลงขอทาน เรียกว่าเพลงกระบอก ซึ่งอาจจะมาจากการใช้ไม้กระบอกตีประกอบจังหวะ เพราะเครื่องดนตรีของเพลงขอทานส่วนใหญ่เป็นประเภทเครื่องประกอบจังหวะโดยเฉพาะโทนฉิ่งและกรับ ไม่มีข้อจำกัดตายตัวและมีลีลาเล่นพลิกแพลงตามแต่ละคน รูปแบบการร้องอาจจะไปคนเดียวหรือสองคนหรือเป็นสามีภรรยาหรือเป็นกลุ่มเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันก็ได้ วณิพกแตกต่างจากขอทานทั่วไปก็คือบางครั้งวณิพกเหล่านี้มีเกียรติเท่าศิลปินคนหนึ่ง บางคนยิงในเกียรติของตนว่าเป็นสะพานให้คนอื่นได้ทำบุญ และจะสลัดความเป็นคนธรรมดามาเป็นวณิพกในบางฤดูกาล เพื่อมาทำงานที่มีเกียรติเช่นนี้ นอกจากนี้พ่อเพลงแม่เพลงหรือคนทั่วไปก็อาจจะร้องเพลงขอทานได้เพื่อความสนุกสนาน โดยไม่ได้ขอข้าวปลาอาหารจริงๆพ่อเพลงที่มีชื่อเสียงที่ร้องเพลงขอทานได้มีอยู่หลายคนเช่นลุงหวังเต๊ะพ่อสวัยบัวงามเป็นต้น
พ่อจ๋าแม่จ๋าใจบุญยาวลูกมาเบียนด้วยความขัดสนจริงนี่จนเจียนลูกจนแล้วได้สารเนื้อเอ้ยมา
นะ ว่าจรเจียนจากบวกาโช
คุณอเนกได้เก็บหลักฐานเพลงขอทานคนอื่นๆไว้เช่นตาสงวนธีรนันท์แม่ม้วน และจิตจากประจีนบุรี ซึ่งบุคคลเหล่านี้คือวณิพกที่เลี้ยงชีพด้วยเพลงขอทานจริงๆและเคยมาแสดงที่ศูนย์สังคีต แต่ปัจจุบันเสียชีวิตไปแล้วบ้างสูญหายไปบ้างตามไม่ได้บ้างเสียงไม่ดีแล้วบ้างคงเหลือก็เพียงแต่ป้าสำอางนี่แหละครับที่ยังมีชีวิตอยู่และนับว่าร้องเพลงได้ชัดเจนและไพเราะที่สุดด้วย ยิ่งรู้อย่างนี้แล้วผมก็ต้องยิ่งดั้นด้นตามหาเพลงขอทานจากวณิพกโดยวิญญาณท่านนี้ให้ได้คราวนี้ผมจึงกลับไปที่บ้านคุณป้าสำอางอีกครั้ง แต่แทนที่ผมจะได้รับฟังเพลงขอทานหรือเรื่องราวเกี่ยวกับเพลงขอทานผมกลับได้ยินเรื่องเอ่ออีกสักครู่แล้วกันนะครับ ภายในบ้านหลังเล็กๆที่คุณอเนกนาวิกมูลและเพื่อนๆรวบรวมเงินมาสร้างให้ เราได้พบคุณป้าสำอาง กำลังเหลาไม้เสียบไก่ย่างซึ่งเป็นอาชีพของคุณป้าอย่างชำนิชำนาญ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าคนตาบอดจะทำได้คล่องแคล่วขนาดนี้ เราได้พูดคุยกันถึงชีวิตของคุณป้า
ฉันก็มาแต่ตัวเล็กๆจับ
ทำให้เรารู้สึกว่าในขณะที่ชีวิตของทุกๆคนที่มีทั้งวันสว่างและวันที่มืดมน แต่ชีวิตของป้าสำอางนอกจากดวงตาจะมืดมิดแล้ว
ไม่ได้ก็มันไปไหนไม่ได้ก็ไม่ได้
ชะตาชีวิตของคุณป้าก็ยังมืดมนอย่างที่ไม่มีวันสว่างไสวคุณป้าปัจจุบันอายุ
แล้วเวลาไปวัด
หกสิบห้า ปีถูกพ่อแม่ทิ้งตั้งแต่เด็ก
โอ้ไอ้พวก
เพราะเห็นว่าเป็นลูกผู้หญิงและที่สำคัญคุณป้ากำลังป่วยและไม่มีใคร
เพราะเราได้เงินมาก
เขาว่า
เห็นว่าจะรอดได้แน่ๆ
เขาว่าฉันตายแล้วก็ว่าเอาฉันไว้ที่ศาลาปก
ศาลาปลูกคือศาลา
ศาลาปกศาลาพักศพอะ
อ๋อ ศาลาพักศพที่ฝากฝากไว้ยังไม่เผาอะไร
ไม่ สมมติว่าเขาจะเอาไปเผานี่เขาก็ต้องพักนั่นก่อนเอาไม้ความไปวางไว้ยังไม่ถึงที่เลยอ่ะ
อ๋อ
สมัยก่อนนะแต่แต่สมัยนี้ก็คงไม่พักมั้ง
ตอนที่เขาเอาไปทิ้งนี่อายุเท่าไหร่
เขาว่าขวบกับแปดเดือน
แล้วก็อยู่กับพ่อแม่บุญธรรม
แต่อยู่ก็แม่มันทำแล้วมาเสียตาเมื่อตอนอายุได้สี่ขวบ
เสียตาเพราะอะไรคะ
เขาว่ามันเป็นในพวกเกล็ดกระดี่พวกจังขโมยสมัยก่อนเขาเรียกงั้นไอ้สมัยนี้ก็คงจะเป็นโรคขาดอาหารนะมั้ง
คุณป้าได้รับการฝึกสอนให้เป็นเพลงขอทานจากแม่บุญธรรมที่เป็นวณิพกตั้งแต่อายุสี่ขวบ รอนแรมอยู่ในเรือประทุนร้องเพลงขอข้าวของเงินตามแม่น้ำสายต่างๆแต่งงานกับตามุ้ยที่เป็นวณิพกร้องเพลงเหมือนกัน พอตามุ้ยตายก็มาอยู่กินกับตาผาด ซึ่งก็พอจะช่วยนำทางไปในที่ต่างๆได้ตาผาดเพิ่งจะมาเสียชีวิตลงเมื่อตุลาคมปีที่แล้วปัจจุบันป้าสำอางจึงมีชีวิตที่อัตคัดมากขึ้นกว่าเดิมเพราะออกไปขอทานได้วันเสาร์อาทิตย์เท่านั้น วันธรรมดาต้องนั่งเหลาไม้เสียบไก่ย่างส่งคนที่อยู่ในละแวกบ้าน เหลาตั้งแต่เช้าจนค่ำได้กำไรวันละสิบบาทบ้าง ยี่สิบบาทบ้าง ในวันนี้ คุณป้าต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวในบ้านหลังเล็กๆมีเพื่อนสนิทเป็นเพียงไก่ตัวน้อยที่วนเวียนอยู่ไม่ห่างและเพื่อนบ้านที่มีเมตตาคอยช่วยเหลือนำทางบ้างซื้อข้าวของบ้าง เราทุกคนเคยอ่านนวนิยายที่มีตัวละครที่ถูกผู้เขียนลิขิตชีวิตอย่างลำเค็ญจนไม่น่าเป็นไปได้ สำหรับตอนนี้ผมรู้สึกว่าตัวละครเหล่านั้นได้มาปรากฏตัวบนรากฐานของความเป็นจริงต่อหน้าผม โดยเฉพาะเมื่อป้าเล่าว่าได้พบแม่ที่แท้จริงโดยบังเอิญ
เรือประมาณสักสิบศอกได้ เรือประทุน แล้วแม่แม่ตัวฉันน่ะเขาขายไอ้ของแม่ช้างไอ้พวกพริกพวกหอมพวกกระเทียมอะไรงั้นน่ะ
ค่ะ
แล้วเขาเห็น แม่ฉันก็พายเรือแม่บุญธรรมพายเรือเขาก็เรียกเขาไปว่ายายยายให้มานี่
ค่ะ
จะให้อะไรกินสักหน่อยเขาว่างั้น
ค่ะ
แล้วแม่ฉันก็เขาไม่คนขอทานนี่
ค่ะ
ก็คนเรียกเขาเขาก็เข้าไปหา เขาก็ถามว่าลูกยายหลานยาย เขาก็บอกว่า เขาบอกไปตรงๆว่า ลูกใครก็ไม่รู้เขาเอามาทิ้งไว้ที่ศาลา ประชาศาลาพักศพอ่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็ว่าลูกเขา แล้วเขาก็จะเอาฉันไปฉันก็ไม่ยอมไปตอนนั้นเราก็ไม่เคยรู้จักเขาเนี่ย
ค่ะ
เขาอุ้มมาฉันไปฉันก็ร้องฉันก็ไม่ยอมฉันจะมาเรือฉันเรือแม่
ค่ะ
แม่บุญธรรมเราอะ
ค่ะ
นั่นแหละสิเราถึงได้รู้ว่า ว่าเขาเอาฉันมาทิ้งอย่างนั้นอย่างนี้
และด้วยความไร้เดียงสาในวัยเด็กป้าจึงสมัครใจที่จะเป็นวณิพกดีกว่าไปกับแม่ที่ไม่เคยคุ้น
สมัยใหม่ สมัยใหม่มันเหลืออย่าง
ปัจจุบันถึงอยู่อย่างตัวคนเดียวไร้ญาติขาดมิตรมีเพียงความเมตตาของเพื่อนบ้าน
จะกินเรือดาวอะไรอย่าง
และในบรรดาเพื่อนบ้านของป้าสำอางนั้น มีคุณลุงขายขวดอยู่คนหนึ่งชื่อลุงแนบศรีเจริญซึ่งเมื่อก่อนเคยเป็นนักเทศและนักแลได้ลักจำเอาเพลงขอทานที่นิยมร้องกันในอดีตมาร้องให้พวกเราฟังในวันนี้ด้วย
เอ้ยกล่าวชื่อพระจันทร์
พร้อมกับตีกลับและฉาบด้วยลีลาที่เลียนแบบมาจากวณิพกได้อย่างสนุกสนาน
นั้นได้ตัวโลก ไม่เลิกตลกที่อยู่ที่โยกา ตั้งตีดูตุตีนี่เลยตีก็มันนานอับประมาณได้นาพันตา ลานหวนทะนึงคิดถึงบุรีแต่เป็นคนละดีท่านจะคอยหาเธอจะเป็นจะตายยังไม่
คุณลุงแนบเล่าว่าคนเมื่อก่อนเขาชอบจำเพลงขอทานมาร้องเล่นกันทั้งๆที่ไม่ใช่ขอทาน อย่างคุณลุงก็ไม่ใช่วณิพกที่เป็นโดยอาชีพในปัจจุบันมีเหลือเพียงคนเดียวคือป้าสำอางนี่แหละที่เกิดมาเพื่อเป็นวณิพกอย่างแท้จริง และหากชะตาชีวิตไม่ได้กลั่นแกล้งคุณป้าให้เป็นเช่นนี้ ผมมั่นใจว่าคนที่อยู่นิ่งไม่ได้อย่างคุณป้า
แล้วคุณรู้จักไหมว่าอะไร
คงจะไม่ยินดีที่จะเป็นขอทานเพราะคุณป้าไม่เคยคิดที่จะเอาเปรียบใคร
สุนัขสิจ๊ะ
เคยมีคนพาคุณป้าไปอยู่บ้านพักคนชรา
เธอไปแล้วเหรอ
ซึ่งสุขสบายดีพอสมควรแต่คุณป้าก็ปฏิเสธ
ใช่ไงเพื่อนฉัน
อ๋อนี่นี่กำลังหุงข้าวกันอยู่เหรอเนี่ย
วันนี้ฉันไม่ได้ไม่ได้หุงข้าวฉันกินข้าวพระ
อ๋อ
พระท่านให้ฉันมาตั้งตั้งตาฉันฉันเสียนี่ฉันไม่เคยเอาเลยตาคือสามีนะ
ครับ
ไม่ใช่ตาฉันไม่ใช่ตาเนี่ย
อืม ป้าแล้วป้ารู้จักใครที่ที่สามารถเล่นเพลงขอทานได้อีกไหม
แต่ก่อนมีเยอะไปแต่นี้ไม่มีแล้วเขาไม่อยากให้ฉันมาหรอกเนี่ยเบอร์โทรศัพท์เขายังให้ฉันมาเนี่ย ถ้าถ้าจะไปเมื่อไหร่ก็ให้โทรไปหาเขาเขาก็มารับ
อืม
แต่นี่เราอย่างว่าเราไม่อยากอยู่
ทำไมอะคะ
เราไม่อยู่เฉยๆนั่งนั่งนอนฉันก็รำคาญไปหาฉันคนอยู่สุขได้ทำไมไหน
อ๋อถ้าไปอยู่กับเขานี่ก็คือเขานั่งนอน
ตอนเช้าแค่ แค่โมงกว่าเขาเอาข้าวต้มให้กินละ
ไม่อยากสบายเหรอคะ
มันสบายเกินไป คุณรู้จักไหมว่าอะไร
คุณป้าสมัครใจที่จะดำเนินชีวิตอยู่ในความ
คืออะไร
รักสิจ๊ะ
มืดมิดด้วยตนเอง ผมทึ่งในชีวิตของคุณป้า และไม่ยอมละความพยายามที่จะขอฟังเพลงขอทานให้ได้
นี่คนเนี่ยเขาสร้างให้เหรอบ้าน
จ้ะ
ป้า ป้าร้องให้ฟังกันได้ไหม
ไม่เอาจ้ะ
ทำไมเล่า
เอาอะ
นิดเดียว
นี่คือไม่เอาหน่อยก็ไม่เอา
แต่ผมเคยได้ยินแล้ว
เออเดี๋ยวแล้วแล้วไปเจ้ามาให้จะร้องทำไมอีกอะ
ก็อยากจะฟังตอนนี้ว่าจะตอนนี้ซุ้มเสียงเป็นยังไง
ไม่เอาอะไม่เอา ไม่เอาอะ
นิดเดียว
เสียงนี้เป็นหวัดอีกด้วย
มันมีมันมีอะไรนะไอ้โทนขึ้นก่อนใช่ไหม ตุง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 แล้วไงนะ
ก็ใช้ได้แล้วเนี่ย
เอา สมมติถ้าผมจะขอเป็นศิษย์ป้าป้าจะสอนผมไหมเอางี้ดีกว่า
ไม่สอน
ทำไมล่ะจ๊ะ
ว่าสมัยนี้เขาไม่ยอมแล้ว
ถ้ามีคนสนใจที่จะมาเป็นลูกศิษย์ป้าเนี่ยป้าก็ไม่สอนเหรอ
ไม่
ฮะ
ไม่จ้ะเขาจะต่อมาทำไม ก็มีประโยชน์แล้วนี่
เอ้า ก็นี่ไงที่มาถ่ายป้าเนี่ยเพื่อที่จะให้ทางการเขายอมรับป้า
ก็หากว่าถ่ายฉันก็พาฉันไปที่อื่นเด็แต่ที่บ้านฉันไม่เอา
ในที่สุดเราก็ตกลงกัน
เหรอ
จ้ะ
ได้ คุณป้ายอมร้องเพลงให้ผมฟัง
ทำไมล่ะจ๊ะ
แต่มีเงื่อนไขว่า
พูดง่ายๆว่าฉันอายเขาอะ
จะต้องไม่ใช่ที่นี่
รู้นะเขารู้แต่ไม่อยากให้เห็น
อืม
กายคลอกเนยได้ที่ แลนไม่ดีนั้นเจ้าเอามา แล้วหล่อเอาความเอ้ยถามซัก โอ้แม่ยอดรักนั้นของพี่ชายตัวพี่หรือน้องเพิ่งมาครองพลาตัวพี่เพิ่งมา นั้นแต่ไม่ใหม่ยังไม่รู้ทนองเอ้ยของจะดี สำหรับไว้ที่เอ้ยเวียงชัยทั้งแม่นข้าซื้อ
ป้าสำอาง ลาจากพวกเราไป
ครับ
ไม่มีแล้วเพลงขอทาน มันน่าเสียดายตรงไหน
ผมว่าเพลงขอทานนี่มันน่าเสียดายตรงนี้นะ คือเราลองดูว่า อ่าสมมติว่าเรื่องขุนช้างขุนแผนนะ
อืม
ผมอ่านหนังสือ
อืม
มันก็ให้รสชาติไปอีกแบบหนึ่ง
อืม
อ่าแล้วทำไมผมต้องไปดูลิเกด้วย
อืม
ทำไมผมต้องไป อ่าดูตอนที่เขาสร้างเป็นละครล่ะ มันเกิดศิลปะขึ้นใช่ไหมฮะ
อืม
การที่เอาเรื่องเนี่ยไปทำเป็นละครเป็นลิเก เช่นเดียวกัน เพลงขอทาน แทนที่เราจะมานั่งอ่านหรือแทนที่เขาจะมาเล่าเรื่องร้อยแก้วให้เราฟังเนี่ย ครั้งหนึ่งมีกษัตริย์องค์หนึ่งชื่ออันนั้นพระพันวษา
อืม
มีทหารชื่อ ขุนแผนอะไรเงี้ยนะ
อืม
มันก็เป็นศิลปะ ระดับหนึ่งนะถ้าถ้าเล่าดีนะแต่อันนี้เขายังมีความอุตสาหะหมั่นเพียร
อืม อืม
สร้างท่วงทำนองขึ้นมาโดยตรง
อืม
อ่าแล้วยังอุตส่าห์แต่งเนื้อของมันขึ้นมาอีก
อืม
มันก็เป็นงานศิลปะเป็นความพยายามของคนไทยโบราณ
อืม
นะฮะ นี่ก็คืองานศิลปะ
อืม
อ่าทีนี้ผมชอบในแง่ หนึ่งเป็นศิลปะด้วยและสองมันไพเราะ มันน่าฟัง และบางคนฟังแล้วก็เศร้าจนถึงน้ำตาไหลก็มี
อืม
นะตอนที่ร้อง
ผมไม่อยากเรียกป้าสำอางเลิศถวิลว่าขอทานเลย ผมอยากมอบคำว่าศิลปินให้มากกว่า เพราะวณิพกอย่างป้าสำอางมีเกียรติยิ่งกว่าขอทาน ผมไม่ได้สนับสนุนให้คนมานั่งขอทานนะครับ
ลูกนี้จะจนเอ้ย
เกียรติที่ว่าอยู่ที่ค่าของอาชีพที่สุจริต
เออยกมือวอนไหว
ดีกว่าภาพของขอทานในปัจจุบันที่มีคราบของกลุ่มมิจฉาชีพชักใยอยู่เบื้องหลัง
วันทาพ่อมากราบเท้าพ่อเจ้าพระคุณ
บุคคลเหล่านี้คงไม่มีวันได้เป็นศิลปินแห่งชาติ หรือครอบครองรางวัลอะไร
พ่อจ๋าแม่จ๋าใจบุญยาว่าลูกมาเวียน
ด้วยสาเหตุเพียงประการเดียวคือเป็นขอทาน แต่ป้าสำอางก็ไม่เคยต้องการสิ่งเหล่านั้น
ด้วยความขัดสนจริงนี่จนเจียนลูกจนแล้วได้สาร
วันนี้ ป้าต้องการเพียงชีวิตเช่นนี้ โดยไม่มีใครไปรบกวนหรือเปลี่ยนแปลงเท่านั้น
มา
ผมเองก็อยากจะขอร้องให้เป็นเช่นนั้น เพื่อตอบแทนแก่ผู้จาริกพร้อมเสียงเพลงคนสุดท้าย และห้วงสุดท้ายของเพลงวณิพก ที่กำลังจะจากไป